หกค่ะ ล้มนะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนทาตาสิคะ รอให้เล็บแห้งก่อนนะคะ
อันนี้ อันนี้ ก็มาแกะพร้อมค่ะ
ค่ะ วางไว้ค่ะ ทาตาค่ะ หลับตาก่อนนะคะ ตาอยู่ตรงไหนคะ เอาสีอะไรคะ
สีอันนี้ โอ้ยติด
สีม่วงเลยเหรอคะ หลับตานะคะ โอ้ย สวยจริงๆเลย ค่ะ ปัดแก้มหรือยังคะ อ๋อค่ะ โอเคค่ะ ส่องกระจกสิคะ สวยหรือยังคะ
ติดแล้วก็
สวยแล้วนะคะ เอาสวยแล้วเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ตรงช่องไหนคะ
เป็นช่วงนี้
ตรงช่องนี้ โอ้ย มีของแต่งหน้าของตัวเองด้วยอ่ะ คุณแม่ทาได้ไหมคะ
ได้
แบ่งกันเหรอคะ
ได้ที
เอาเก็บที่ทาตาแล้วก็ทาปากนะคะ
นี่ค่ะ
ไหนทาลิปสติกหรือยังคะ
ลิปสติกค่ะ
มีสีอะไรบ้างคะ อ่าทาลิปสติกหน่อยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวกดทาให้นะจ๊ะ
ค่ะ ไหนลองดูที่สวยไหม
กด
ว้าย สีอะไรคะ
สีฟูค่ะ
โอ้ย สวยจังเลยค่ะ อ๋อ ทาให้โกะค่ะ ไม่ใช่ทาให้แม่
ใช่ไหม
อ๋อ ทาให้แม่เหรอ โอ้ย สวยจังเลย อ่ะโกะไปนั่งลงทาของโกะบ้าง อ่ะโกะทาของโกะหรือยังคะ ตรงปากนะคะ โอ้ย สวยจังเลย ข้างล่างด้วยค่ะ สวยไหมคะ อ่ะเม้มปากนิดนึงค่ะ สวยหรือยังคะ
แล้วก็
สวยแล้วค่ะ